ณกรุณาหิสัมมาคตัตโต มีพระองค์อันประกอบ
ด้วย
พระญาณและพระกรุณาอันบริสุทธิ์ โพเทสิโย สุชนะตังกามรังวสุโร พระองค์ใดทรงกระทำชนที่ดีให้เบิกบาน ดุจอาทิตย์ทำบัวให้บาน วันธรรมหังตมรณาสิรสาชิเนนทา ข้าพเจ้าไหว้พระชินสีห์ ผู้ไม่มีกิเลสพระองค์นั้น ด้วยเสียงกล่าว พุทโธ โย สัพพปาณินัง สรณัง เขมมุตตมัง พระพุทธเจ้า พระองค์ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ปะทมานุสติฐานัง วันทามิตัง สิเรนะหัง ข้าพเจ้าไหว้พระพุทธเจ้า พระองค์นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่หนึ่งด้วยเสียงกล่าว พุทธัสสาหัสสมิทาโสวา พุทโธ เม
สา
มิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า พุทโธ ทุกขาสะฆะตา จะ วิธาตา จะ หิตัสสะ เม พระพุทธเจ้าเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า พุทธัสสาหัง นิยาเทมิ สะรีระชีวิตัญจิทัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระพุทธเจ้า วันทันโตหัง จาริสสามิ พุทธัสเสวะ สุโพธิตัง ข้าพเจ้าผู้ไหว้อยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความตรัสรู้ดีของพระพุทธเจ้า นัตถิเม สรณัง อัญญัง พุทโธ เม สรณัง วรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะ สัจจวัชเชนะ วัฑเตยยัง สัตถุ สาสะเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา พุทธัง เม วัฑฒะมาเนนะ ยัง ปุญญัง ปะสุตัง อิธะ ในบัดนี้ สัพเพปิ อันตรายา เม มเหสุง ตัสสะ เตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กาเยนะ วาจายะ วะ เจตสา วา ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี พุทเท กุกัมมัง ปะกะตัง มะยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า พุทโธ ปะฏิคคัณหาตุ อัจฉยันตัง ขอพระพุทธเจ้าจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น กาลันตะเร สังวะริตุง วะ พุทเท เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป หันทะ มะยัง ธัมมานุสสตินะยัง กะโรมะเส สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เป็นสิ่งที่ผู้ศึกษาและปฏิบัติพึงเห็นได้ด้วยตนเอง อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้และให้ผลได้ไม่จำกัดกาล เอ หิปัสสิโก เป็นสิ่งที่ควรกล่าวกับผู้อื่นว่า ท่านจงมาดูเถิด โอปะนะยิโก เป็นสิ่งที่ควรน้อมเข้ามาใส่ตัว ปัจจตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ เป็นสิ่งที่ผู้รู้ก็รู้ได้เฉพาะตน ดังนี้ หันทะ มะยัง ธัมมาภิคีติง กะโรมะเส สวากขาตตาธิคุณาโย คะวะเสนะ เสยโย พระธรรมเป็นสิ่งที่ประเสริฐ เพราะประกอบด้วยคุณ คือความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วเป็นต้น โย มัคคะปากะปริยาติวิโมกขเพโท
เป็นธรรมอันจำแนกเป็นมรรคผลปริยาและนิพพาน ธัมโม กุโลกปตานา ตถาธาริธาริ เป็นธรรมทรงไว้ซึ่งผู้ทรงธรรม จากการตกไปสู่โลกที่ชั่ว วันทามหัง ตมะหารัง วรธัมมเมตัง ข้าพเจ้าว่าพระธรรมอันประเสริฐนั้น อันเป็นเครื่องขจัดเสียซึ่งความมืด ธัมโม โย สัพพะปาณินัง สะระณัง เข มมุตตมัง พระธรรมได้เป็นสรณะอันเกษมสุขสุดของสัตว์ทั้งหลาย ทุติยานุสติทานาวันทามิตังสิเรนะหัง ข้าพระเจ้าว่า พระธรรมนั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สอง ด้วยเสียงกราบ ธัมมาสา หาสามิทาโส วา ธัมโมเมสามิกิสาโร ข้า พระเจ้าเป็นทาสของพระธรรม พระธรรมเป็นนายมีอิสระเหนือข้าพระเจ้า ธัมโมทุกขาสาคาตาจาวิทาตาจาหิตาสาเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์ และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพระเจ้า ธัมมาสาหา นิยาเท มิ สารีราชีวิตันจิทัง ข้าพระเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระธรรม วันทันตุหังจาริสา มิ
ธัมมาเส วะสุธัมมตัง ข้า พระเจ้า ผู้ว่าอยู่จะประพฤติตาม ซึ่งความเป็นธรรมดีของพระธรรม นาทิเมสรณังอัญญา ธัมโมเมสรณังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า เอเตนะสัจจวัชเชนะ วัตยังสัทธุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนา ของพระศาสดา ธัมมังเมวันธามาเนนะ ยังปุญญังปสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้
ว่า
อยู่ซึ่งพระธรรม ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายาเม มาเหสุตัสสะเตชะสา อันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเยนะวาจายะวะเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี ธัมเมกุกัมมังปะกะตังมะยายัง กรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรม ธัมโมปฏิคันหาตุอัจจยันตัง ขอพระธรรมจงงดซึ่งโทษล่วงเกินอันนั้น การันตะเล สังวริตุงวะธัมเม เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในการต่อไป หันธรรมยังสังฆานุสตินายังกโรมาเส สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้ว ยายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของ
พระ
ผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติสมควรแล้ว ยะทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอาถาปุริสาบุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่นับเรียงตัวบุรุษได้แปดบุรุษ เอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า อาหุเนยโย เป็นสมควรแจกสักการะที่เขานำมาบูชา ปาหุเนยโย เป็นสงฆ์ควรแจกสักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ ทักขิเนยโย เป็นผู้ควรรับทักษิณาทาน อัญชลีกรณิโย เป็นผู้ที่บุคคลทั่วไปควรทำอัญชลี อนุตตรปุญญาเขตาโลกาสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลก ไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า ดังนี้ หันธรรมยังสังฆาภิกิติงกโรมาเส สัทธัมมโช สุปฏิปติคุณาติยุตโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น โยธาพิโท อริยบุคคลสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวก ศีราธิธรรมปวราสยกายกิโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันทามหาตมริยานะคนังสุสุทธัง ข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้น อันบริสุทธิ์ด้วยดี สังโฆโยสัมภปานินางสารนังเขมามุตตมัง พระสงฆ์หมู่ใด เป็นสรณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตติยานุสติฐานัง วันทามิตัง สิเรนะหัง
ข้า
พเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สาม ด้วยเสียงกล่าว สังฆัสสาหัสสมิ ทาโส วา สังโฆ เม สามิกิสสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนาย มีอิสระเหนือข้าพเจ้า